รายงานผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ห้องสมุดประชาชนอำเภอไชยา กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การอ่านเคลื่อนที่ ห้องสมุดประชาชนอำเภอไชยา เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตที่ดำเนินการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้แก่ประชาชน โดยการส่งเสริมให้ประชาชนได้เพิ่มพูนความรู้ และสติปัญญาในด้านต่างๆ เช่น ทักษะด้านการอ่าน ทักษะด้านการคิดวิเคราะห์ และทักษะด้านอาชีพ จากการที่บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอไชยา ได้ทำการวิเคราะห์กิจกรรมที่ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตแก่ประชาชน ร่วมกับผู้บริหาร ครู คณะกรรมการสถานศึกษา และภาคีเครือข่ายของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอไชยา จึงเห็นว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่ได้เกิดขึ้นแค่ภายในห้องเรียน แต่อาจจะเกิดในการดำเนินชีวิตประจำวันของประชาชน จึงได้เริ่มคิดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ โดยมีการจัดกิจกรรมให้เหมาะสมกับประชาชนในแต่ละช่วงวัย ซึ่งมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับนักศึกษา เป็นกิจกรรมที่บรรณารักษ์จะจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่เหมาะสมกับนักศึกษา หรือในช่วงเทศกาลต่างๆ เช่น บันทึกเล่มโปรด การ์ดวาเลนไทน์ วันสำคัญชวนรู้ กิจกรรมรถโมบายเคลื่อนที่ เป็นกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่บรรณารักษ์ร่วมกับครูกศนตำบล จัดให้กับนักเรียนในโรงเรียนในระบบ มีกิจกรรม คือ บิงโกคำควบกล้ำ พับแหวนรูปหัวใจ คณิตวิทย์ระบายสี รถโมบายชวนอ่าน ลากเส้นระบายสี และดาวินชีสุภาษิตไทย เป็นต้น กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด เป็นกิจกรรมที่บรรณารักษ์จะนำหนังสือที่ได้รับบริจาคในกิจกรรมหนังสือมือสอง ไปแจกให้แก่ประชาชน ณ ตลาดเย็นไชยา ตลาดแหลมโพภูมิเรียง และตลาดนัดบ้านทุ่งนางเผา ในบางครั้งจะมีกิจกรรมอื่นร่วมด้วย เช่น กิจกรรมระบายสีภาพ เอ อาร์ กิจกรรมแจกหน้ากากอนามัย หรือกิจกรรมตุ๊กตาการบูน กิจกรรมนั่งที่ไหนอ่านที่นั่น เป็นการนำหนังสือที่ได้รับบริจาคในกิจกรรมหนังสือมือสอง มาให้บริการแก่ประชาชน เพื่อให้ประชาชนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ซึ่งมีให้บริการที่โรงพยาบาลไชยา เรือนจำอำเภอไชยา ร้านพรชัยเจริญการช่าง และร้านโจ๊กนายหุย กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ เป็นกิจกรรมที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอไชยา และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอไชยา ร่วมจัดกับภาคีเครือข่าย คือ องค์การบริหารส่วนตำบลตะกบ เทศบาลตำบลภูมิเรียง และเทศบาลตำบลตลาดไชยา มีกิจกรรมให้เด็กเข้าร่วม คือ สอยดาวพาเพลิน ระบายสีหรรษา มีการแจกขนมและนม ซึ่งได้รับการสนับสนุนของรางวัลจากภาคีเครือข่าย เช่น บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ ท็อปเดลี่สาขาไชยา ร้าน จี แซด Express ร้านกรอบริการ ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เพื่อการเกษตร การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอไชยา ร้านชยาพันธ์ และเรือนจำอำเภอไชยา กิจกรรมบันทึกเล่มโปรด เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นสำหรับนักเรียนในโรงเรียนในระบบ และนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอไชยา โดยให้นักเรียนนักศึกษาอ่านหนังสือหรือเรื่องที่สนใจ และทำการสรุปหนังสือหรือเรื่องที่สนใจนั้น ลงบันทึกเล่มโปรด พร้อมทั้งวาดภาพประกอบการบรรยาย กิจกรรมอ่านสร้างอาชีพ เป็นกิจกรรมที่ครูกศนตำบล ร่วมกับบรรณารักษ์ จัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรม ได้เกิดการสร้างอาชีพใหม่ๆ หรือต่อยอดอาชีพเดิมของตนเอง เช่นการทำขนมจีบ การทำคุกกี้ หมอนถ่านไม้ไผ่ไข่เค็ม และอาชีพเกษตรกรเป็นต้น กิจกรรมตุ๊กตาการบูน เป็นกิจกรรมที่นำถุงเท้าที่ยังไม่ผ่านการใช้งานมาประดิษฐ์เป็นตุ๊กตา พร้อมทั้งใส่การบูนเข้าไปเพื่อให้เกิดความหอมและความสดชื่น สามารถไล่กลิ่นอับชื้น นำไปแขวนไว้ในตู้เสื้อผ้า ห้องน้ำ หรือในรถก็ได้ กิจกรรมนี้เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย กิจกรรมยาดมสมุนไพร เป็นกิจกรรมที่ครูกศนตำบล ร่วมกับบรรณารักษ์ทำยาดมสมุนไพรให้แก่ผู้สูงอายุ โดยให้ผู้สูงอายุได้ลงมือปฏิบัติเอง กิจกรรมผ้าพิมพ์ลายสีธรรมชาติ หรือ Eco Printing เป็นกิจกรรมที่ครูกศนตำบล ร่วมกับบรรณารักษ์จัดขึ้นมา เพื่อเป็นการออกแบบลวดลายของผ้าเส้นใยธรรมชาติ ซึ่งทำมาจากสีของใบไม้และดอกไม้ที่มีลายต่างๆ ผ้าที่ได้สามารถนำไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวหรือเป็นอาชีพได้ กิจกรรม Book to You หนังสืออ่านฟรี Delivery ถึงบ้าน เป็นกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเชิงรุกตามนโยบายของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยผู้ใช้บริการใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ในการสั่งหนังสือ และมีการส่งหนังสือให้แก่ผู้ใช้บริการ โดยอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านประจำกศนตำบลแต่ละตำบล ห้องสมุดประชาชนอำเภอไชยา ขอจบรายงานผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ